ท้องฟ้ายามราตรีไม่เคยอ่อนโยนกับผู้ใด ทุกพื้นที่นั้นย่อมมีความมืด ไม่ว่าจะสภาพแวดล้อมแบบไหน แม้กระทั่งแสงแดดจ้าก็ต้องมีเงา หรือจิตใจของพวกเจ้าก็ต้องมีความมืด ความมืดนั้นมายา ช่างลึกลับและยากเอื้อมถึง พิสุทธิ์พิศวงและล่อลวง หลอกล่อให้ผู้ที่ท้าทายเข้าสู่ภวังค์อันไม่รู้จบ เจ้าก็ได้เข้ามาติดกับดักของเราซะแล้ว เราคือเทพแห่งความมืด God of Darkness ข้ามีนามว่า ท่าน YAMI SAMA จงมาอยู่ใต้แทบเท้าของเราและจงสรรเสริญเราซะ <laughs> มันก็เบียวเหมือนเดิมแล้วนายกล้าพูดได้ไงว่าฉันเบียวนะถ้าพวกเจ้าไม่เข้าถึงพวกนายจะคิดว่ามันไม่มีอยู่จริง ตอนนี้พวกเจ้าอาจจะยังไม่มีพลัง แต่เมื่อสักวันใดวันหนึ่งเจ้าอาจจะมีพลังขึ้นมาก็เป็นได้
僕もなれるかな。
วันนี้ข้าต้องทำให้พวกเจ้าเข้าถึงพลังให้ได้ พวกเจ้าจะได้ไม่ต้องกล่าวหาข้าว่าเบียวเข้าใจไหม พวกเจ้าต้องอยู่เตรียมสอบด้วย ถ้าพวกเจ้าสอบไม่ผ่าน พวกเจ้าต้องมาดูนั่งดูไลฟ์ซ้ำจนกว่าเจ้าจะสอบผ่าน โอเคไว้ ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะ รู้ไหม วิธีจะรับรู้ได้ถึงการตื่นของพลังนั้น เมื่อร่างกายรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงและรับรู้ถึงพลังที่เริ่มครอบคลุมจิตใจที่แบบว่า <laughs> อะไร มันเกิดอะไรขึ้น กับ จิตใจของฉันรู้สึกว้าวุ่น อันนั้นแปลว่าพลังนั้นได้เข้ากับผสานกับวิญญาณของเจ้าแล้วยังไงล่ะ อันนี้เริ่มเข้าสู่ภาษาที่แท้จริงแล้ว ฉันสูงส่งกว่าพวกนาย อันนี้พวกนายต้องพูดประโยคนี้ก่อนที่จะมาขอเข้าพบฉัน โอเคไหมต้องพูดออกมาว่า นายท่านยามิสวะ นี่มันคือโชคชะตาที่สุดของข้า ได้โปรดให้ข้าผู้อ่อนแอของท่าน ได้ตอบรับพลังของท่าน พวกเจ้าต้องพูดประโยคนี้เท่านั้นก่อนที่จะมาเข้าพบข้าโอเคนะ วิธีทำความเคารพต่อท่านผู้สูงส่ง พวกนายต้องแนะนำตัวเอง แนะนำชื่อแบบว่าข้าคือตุ๊ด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 ข้ามาจากตระกูลดากอนอะไรของเจ้าเจ้าก็ว่าไป แล้วก็พูดประโยคค่อยหลังว่าขอสวามิภักดิ์ต่อท่าน ต้องพูดอย่างนี้ทุกครั้งเวลาที่จะทำความเคารพ ต้องก้ม ต้องก้มแบบนี้ ต้องก้มแบบนี้วันหลังก้มไม่ได้ครับ ถ้าก้มไม่ไหวก็คุกเข่าโอเคนะ นี่คือตำราเรียนภาษาท่านเทพแห่งความมืดก็คือข้า อันนี้จะเป็นตำราของข้าโดยเฉพาะ ถ้าเจ้าอยากรับรู้ว่าท่านยามิท่านกำลังพูดอะไรอยู่น่ะ เจ้าสามารถมาเรียนตำรานี้ได้ อันนี้ไม่ใช่ภาษาแต่ว่ามันคือวิชาท่าไม้ตายของข้าแบบเล็กน้อยที่เอามายกตัวอย่างให้ ทั้งหมดมี 4 อัน Super Ultra Special Darkness Shadow อันนี้จะเป็นการปลดปล่อยความมืดครอบคลุมเป้าหมาย เพื่อให้เป้าหมายนั้นมองไม่เห็น นี่ข้าอุตส่าห์มาสอนเลยนะเนี่ย ต่อไปอันถัดไปคือมันคือคาถาแปลงร่าง ถ้าอยากรู้ว่าอันนี้เป็นยังไงไปย้อนดูไลฟ์เอา คาถาแปลงร่าง ลิลิลาลาเบล แปลงร่าง Demon Darkness ชิ ลิลิเบลมาแล้วค่ะ อันต่อไปก็อันนี้ก็ไปย้อนดูเอาได้ อันนี้จะโดนคลื่นแสงให้ฝ่ายตรงข้ามแสบตา ในฐานะตัวแทนแห่ง pixela ฉันจะลงทัณฑ์นายเอง Magical Candy ลูกกวาดน้อยต้องมนให้นายมีแต่ความวิ้งว้าว นะคะ อันนี้อันสุดท้ายภาคภูมิใจ จำลองมิติมายา ตรงกลางออกซะ Dark This World เดียวชิเทนไคอันนี้คือท่าการเขตต่อสู้ ใช่ไหมอย่างเท่อะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมมาเรียบร้อยแล้วพวกเจ้า เราจะรู้ได้ไงเมื่อพลังเริ่มสูงขึ้น
ประโยคไหนไม่ใช่
ต้องใช้คำไหนกันน้องท่านยามิ
คำเปิดตัวของท่าน
ต้องใช้คำไหน
ข้อใด
ไม่ใช่การทำพันธสัญญา
A few minutes later.
มันกดตรงนี้วะ โอ้โหเหรอ ตก ทำไมตกกันเยอะขนาดนั้นล่ะ ขนาดคนได้อันดับหนึ่งถูก5ผิด3ตกยกห้องเลยวะเนี่ย ยากขนาดนั้นเลยเหรอ เจ้าพวกคนไม่ตั้งใจเรียนพวกนี้ดิ